สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้นะครับผมเอาเหรียญพระอุ้มบาตรนะครับ พระพุทธวินัยมุนีนะครับ ออกวัดราชบพิตรนะครับ ปีพศสองสี่แปดสองนะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ มูลค่าตลาดเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับ มีทั้งผิวไฟและทองแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจุดสังเกตนะครับ เบื้องต้นในการพิจารณาด้านหน้าด้านหลังพื้นผิวเหรียญด้านข้างนะครับ เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับ ผมทิ้ง ไลน์ แอดนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไว้ในช่อง YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันได้เลยนะครับ จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับอ่าผมจะดูนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ ตรงหูเหรียญนะครับอ่าเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ นี่นี่นี่ อ่าตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าเห็นไหมจะมีเส้นแตกนะครับ บริเวณหูเหรียญตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ผมตะแคงเหรียญให้ดูนะ อ่าตรงนี้นะครับ บริเวณจุดแรกนะครับที่ผมดูนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตถัดไปผมจะดูนะครับ ตรงมุมล่างเนี่ยนะครับ อาจจะมีเส้นแตกนะครับ อ่าเฉียงตรงจีวรนะครับลากยาวลงมาเลยนะ อ่านี่นี่นี่ อ่าเห็นไหมตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับอ่าผมตะแคงให้ดูนะครับ อ่าตรงนี้นะครับนี่นี่นี่อ่าผมตะแคงอีกทีนึงนะครับ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับคมๆเลยนะ อ่าตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับบริเวณถัดไปผมจะดูนะครับบริเวณนะครับคำว่างานฉลองนะครับ ตรงบริเวณตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกบนพื้นเหรียญเป็นขนแมวยาวหน่อยนะครับอ่าผมโฟกัสให้ดูนะครับนี่ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย อ่าจะมีเส้นแตกนะครับนี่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  คมคมเลยนะครับ ยื่นออกมานะครับ บนพื้นเหรียญนี้ อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะครับ บริเวณถัดไปนะครับนะครับ ผมจะดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับอ่าสระอุตรงนี้นะครับอ่าสระอุตรงนี้นะครับเขาจะติดขอบนะ อ่าติดขอบลวดด้านในนะครับอ่า นี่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 อ่าติดขอบตรงนี้เลยนะครับ นี่คมคมแบบนี้เลยนะ อ่าบริเวณตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับหูเชื่อมด้านหน้านะครับอ่าแล้วก็พื้นผิวเหรียญกันนี่ อ่านี่นี่ก็คือหูเชื่อมนะครับด้านหน้านะครับ อ่าเดี๋ยวเราไล่พื้นผิวเหรียญนะครับอ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ พื้นเขาจะตึงๆนะครับอ่าเม็ดพระศกตรงนี้นะครับเขาจะคมเลยนะเห็นไหมเม็ดเป็นลูกๆลูกๆเลยนะครับ อ่านี่นี่นี่นะครับผมแล้วขอบพวกนี้นะครับบางทีนะครับมีรอยตะไบนะครับ การเก็บงานนะครับ อ่าเนี่ยนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ย อ่าเดี๋ยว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 ผมพาไปดูอีกขอบหนึ่งนะครับ จะชัดกว่านี้นะครับอ่าผิวเขานะครับจะตึงนะครับ จีวรพวกนี้นะครับจะจะคมเลยนะ ของเลียนแบบเนี่ยนะครับเขาจะไม่คมลักษณะแบบนี้นะครับ อ่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ สไตล์การปั๊มนะครับ เหมือนหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองนะ อ่านี่นี่คืออันนี้ก็คือพื้นด้านล่างนะครับ พื้นด้านล่างนะครับ อ่านี่นี่นี่ นะครับ ทางร้านนะครับก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระด้วยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับ ผมส่งลิงก์นะครับ กับเบอร์โทรศัพท์ไว้ในช่อง YouTube ไว้ให้แล้วนะครับผม อ่านี่ อันนี้ก็คือมุมบนนะครับ ฝั่งขวานะครับ อ่านะครับ นี่นี่นี่เห็นไหมที่ผมบอกเนี่ย จะมีรอยตะไบนะครับ นี่บริเวณตรงนี้นะครับ อ่า นี่นี่นี่ จะมีรอยตะไบนะครับ อ่า บริเวณตรงนี้เห็นไหมนี่นี่นี่ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เห็นไหมบางบางทีมีรอยเก็บงานนะครับ อ่า อันนี้ก็คือมุมบนฝั่งขวานะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ จุดสังเกตด้านหลังกัน ผมจะดูนะครับ บริเวณนะครับ ยันตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะ อ่า เส้นแตกเฉียงลากยาวลงมานะครับ อ่า นี่นี่เราผมโฟกัสให้ดูเนี่ย เนี่ยครับ อ่า จะมีเส้นแตกขนแมวนะ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ อาจจะคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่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  อ่า ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนี่ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ บริเวณถัดไปนะครับ ครับ ผมก็จะดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ ยันตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะ อ่า เชื่อมต่อต่อกันนะครับ ยาวๆคมๆเลยนะ อ่า นี่นี่นี่ เนี่ยครับ อ่า ตรงนี้ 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 เห็นไหมครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับ เนี่ย จะเชื่อมต่อกันนะครับ คมเลยนะ เห็นไหม จะคมแบบนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ บริเวณถัดไป ผมก็จะดูนะครับ อ่า มุมบนนะครับ เนี่ย จะมีเส้นนะครับ อ่า จะมีเส้นแตกนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะ เนี่ย จะมีเส้นแตกนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะ อ่า นี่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  เห็นไหม จะเส้นเขาเนี่ยจะแตกนะครับ เหมือนเป็นแตกเป็นตัวหนอนนะ ยึกยักยึกยักไปยึกยักมานะครับ นี่เดี๋ยวผมตะแคงให้ดู เนี่ยครับ บริเวณตรงเนี้ยนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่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  อ่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ อีกจุดสังเกตนะครับ ผมจะดูนะครับ ตรงเลขหนึ่งมุมล่างเนี่ย อ่า ผมจะดูตรงนี้นะครับ จะมีเส้นแตกนะครับ เป็นตัวหนอนเช่นกันนะครับ อ่า ถึงขอบเหรียญเลยนะ ผมโฟกัสให้ดูนี่ อ่า ตรงนี้นะครับ นี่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 เห็นไหมเนี่ยครับ อ่า จะมีเส้นแตกเนี่ยครับ บริเวณตรงนี้นะ อีกหนึ่งจุด นี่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  อ่า จะเป็นตัวหนอนลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับ หูเชื่อมกับพื้นผิวเหรียญกัน นี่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  อ่าหูเชื่อมนะครับ ลักษณะการเชื่อมจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับ พื้นผิวเหรียญแบบช้าๆนะครับ อ่านี่พื้นนะครับ มุมฝั่งซ้ายนะครับ อ่านี่ก็คือพื้นนะครับ เห็นไหมครับ พื้นเนี่ยเขาจะตึงนะครับ ตัวหนังสือเขาเนี่ยจะคมนูนขึ้นมาเลยนะ อ่านะครับ พวกรอยลั่นพวกนี้นะครับ อ่าบริเวณรอยลั่นพวกนี้นะครับ ก็เป็นจุดสังเกตได้นะครับ อ่าของเลียนแบบเนี่ยเขาจะไม่ เขาจะไม่คมแบบนี้นะครับ อ่านี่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 ก็คือพื้นเหรียญนะครับผมตะแคงให้ดูนะครับ อ่าที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเหรียญรมดำนะ อ่าบริเวณรอยลั่นพวกนี้นะครับ ก็ดูได้เช่นกันนะครับ เป็นจุดพิจารณาได้เช่นกัน อ่านี่อันนี้ก็คือมุมฝั่งขวานะครับ อ่ามุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับ อ่าผม ส่งลิงก์นะครับ ไว้ในช่องใต้ช่อง YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ อ่านี่นี่นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่นี่คือมุมบนฝั่งขวา แล้วเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูนะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายนี่นี่นี่ อ่าด้านข้างรุ่นนี้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ จะมีรอยตะไบนะครับ มีรอยตะไบใบเลื่อยนะครับ อ่า นี่นะครับ ด้านข้างจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ อ่า นี่ครับ อ่า เหรียญรุ่นนี้นะครับ ออกพศสองสี่แปดสองนะครับ อ่า อันนี้ก็คือมุมฝั่งซ้ายนะครับ ตรงกลางนะครับ นี่นี่นี่ อ่า นี่ครับ อ่า เหรียญรุ่นนี้นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับ แต่เป็นเหรียญเก่านะครับ อ่า ที่มีการซื้อขายจริงครับในตลาดนะครับ อ่า ราคาหลักหมื่นแต่ไม่แพงนะครับ อยากมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ อ่า อันนี้ก็คือมุมฝั่งขวานะครับ อ่า นี่ อ่า ตรงนี้นะครับ นี่มุมฝั่งขวานะ อ่า นะครับ ถ้าไม่ชัดยังไงนะครับ ผมขออภัยนะครับ ผมพยายามจะทำให้ชัดที่สุดนะครับ อันนี้คือตรงกลางฝั่งขวานะครับ อ่า นี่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  อ่า ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ อ่า ตรงนี้มุมล่างแล้วนะครับผม อ่า ความรู้ของผมนะครับ เป็นการให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณานะครับ ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ กำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ ทางร้านนะครับ ก็ยินดีนะครับ บริการรับเช่าพระถึงที่นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องนะครับ ส่งรูปมาได้นะครับ ผมยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเองนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ